ปั๊มทุกด้าน จุ๊กจึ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 ๊กเสียบเสียบโอ้ยจะหลุดแล้ว <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Call The Pencil แกะสลักหัวดินสอนั่นเองนะครับ แม่หลายๆคนก็น่าจะสงสัยนะครับว่าหัวดินสอที่มีขนาดเล็กแบบนี้ เราจะสามารถแกะสลักได้ยังไงจริงไหมแต่ในชีวิตจริงก็มีคนที่สามารถทำได้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นยอดฝีมือกันเลย โดยที่ในเกมนี้เราจะได้ลองมาแกะสลักหัวดินสอเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเป็นยอดฝีมือกันได้ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการแกะสลักดินสอในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ จะแกะออกมาเป็นรูปแบบไหนกันนะสำหรับในวันนี้มีด้วยกันอยู่หลากหลายอัน สีดำก่อน basic ครับผม มาแล้วก็ตอนนี้จืดอุ้ยเป็นการเหลาดินสอเพราะฉะนั้นตอนนี้ปึ๊บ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 โอ้โหต้องให้เป็นแบบนี้ก่อนเรียบร้อย จากนั้นก็ตัดขอบไม้ด้านนอกนี่เฮ้ยสนุกดีดูสิหัวดินสอแบบนี้งอแบบธรรมดาไปก่อน เป็นการเหลาดินสอให้เห็นนะครับ ถึงความแหลมเปียวได้เงินแบบ ชิวๆต่อไปก็ทำอะไรเอ่ย ให้ unlock อันนี้หรือเปล่านะ มาลอง unlock กันดู สีน้ำเงิน เอาละอุ้ยเป็นหัวแบบเรียบๆแบบนี้เลยปืดอู้เห็นเนื้อไม้ด้านใน สุดยอดเป็นไง จากนั้นแกะแบบนี้ปึ๊บโอ้โหโอ้โหฟึบมาได้อยู่เฮ้ยตอนนี้นะครับเราจะต้องจริงจังกันหน่อย ตรงนี้จะเป็นส่วนของเนื้อดินสอนะครับผมมาดินสอสีอะไรประมาณนั้นเฮ้ยอุ้ยอุ้ยงอออกมาเป็นสี่เหลี่ยม เริ่มต้นก็จะได้ประมาณนี้แหละนะ เอาละต่อไปก็ยังไงเอ่ย คราวนี้สีม่วง มาปลดล็อกกันหน่อย ใช้เลย เหมือนเดิม แบบเรียบๆ เห็นเนื้อด้านในก่อนฟรับจากนั้นก็ตัดขอบตรงนี้ งานละเอียดแน่นอน เฮ้ย คราวนี้จะเอาให้มันแหลมๆแน่นอนฟรืบดูซี่งับเอาทุกด้านจึ๊บจึ๊บโอ้โห ออกมาเป็นเหมือนหอคอยนะครับผม ไม่มนๆแต่ว่าเป็นเหลี่ยมๆแหลมๆ เรียกว่าเป็นทรงพีระมิดนั่นเองนะครับมาเอ้ย ไม่ใช่อันนี้ ต่อไปก็รูปแบบอะไรเอ่ย สีนี้แม่สีแบบแดงๆ ชมพูชมพู แกะเหมือนเดิมฟรึบเอาละเนื้อไม้อย่างรวดเร็ว แล้วก็อุ้ย รู้สึกว่าจะเป็นแบบหัวแหลมๆด้านบน จึ๊บจึ๊บจึ๊บงอยังไม่จบสิ้นอุ้ยเริ่มจะมีความแบบว่างานละเอียดมากขึ้นกดเข้าไปฟึบโอ้ยเฮ้ยเกือบจะหลุดนี่มันคืออะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ก็สวยงามดีนะนี่มันกล่องอะไรเอ่ยต้องเปิดกันแล้วเพื่อนโอ้โห มันก็คืออะไรกันนะกาแฟอะไรวะเนี่ยของไว้สะสมกันเหรออะไรก็ไม่รู้ช่างมันก่อนมาอันต่อไป เราก็ใช้เป็นสีเหลือง นี่ดูสิมาปรืดโอ้ยเหลือแบบว่าด้านบนนิดหนึ่งนี่งานสุดยอดอีกแล้วโอ้เป็นหัวมนๆคราวนี้ก็จะออกมาแบบว่าโค้งๆมนๆนิดหนึ่งปึ๊บนี่แล้วก็อุ้ยถ้าทางอยากจะทำให้มันเป็นเหมือนหัวคนนะครับนี่มีลูกกระตากันด้วยแล้วก็เป็นกลมๆโอเคอยู่งอหน้ายิ้มเหมาะกับการใช้สีเหลืองจริงๆแล้วก็เอ้ยสัญลักษณ์ติดที่ดินสอกันด้วยโอ้โห อะไรวะเนี่ยมีการ unlock ดินสออันใหม่ดูสิเดี๋ยวผมนี่ก็คืออันเดิมอันใหม่อยู่ตรงนี้มาลองเล่นกันดูไปเลยโอ้โหใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนเดิมนะครับผม เป็นแบบเล็กๆนิดหนึ่งมือเราละเอียดพอไม่เอ่ยได้อยู่โอ้โหโคตรจะเล็กเฮ้ยแล้วก็มีนูนเข้าไปข้างหน้านิดนึงน่าจะออกมาแบบว่าโค้งๆเป็นแบบนี้เฮ้ยอย่าบอกนะเหมือนจะเป็นพินโบลิ่งเขาเรียกว่าแบบนั้นใช่ไหมเอ่ยโอ้ ดูสิมาตัดขอบปั๊บสวยงามเป็นไง รับไปเลย100 200แท่งต่อไปซื้อกันหน่อยเพื่อนสีแบบเหมือนกาแฟเหมือนเดิมเหมือนเดิมคราวนี้จะเอาแบบลักษณะไหน โอ้โหเดาไม่ถูกกันเลยนะถ้าทางจะแหลมลงไปแบบหน้าดูดูสิจึ๊บ งอนี่ไงแล้วก็เฮ้ยอย่าบอกนะเป็นไม้เบสบอลอ๋อได้อยู่ศิลปะที่สุดแสนจะสวยงามนี่เก็บตรงนี้ให้มันแบบว่ามีด้านล่างนูนออกมานิดหน่อยโอ้โหได้แล้วแบบนี้สุดยอดไม้เบสบอล3ดาวไหม ได้อยู่จะว่าไปนี่มันประเภทของกีฬานี่หว่าต่อไปก็น่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬาเหมือนกัน unlock ไปก่อน สีน้ำเงินจะต้องเป็นอะไรกันนะสำหรับสีน้ำเงินเฮ้ยแบบนี้ก็ยังเดาไม่ออกต้องไปอีกหน่อยที่ยกน้ำหนักอย่างแน่นอนดัมเบลไงใช่ไหมล่ะป๊าบโอ้โหจะออกมาดีหรือเปล่านะต้องมาวัดกันตรงนี้เฮ้ยยังได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บงอ ที่ยกน้ำหนักป๊าบโอเคเป็นดัมเบล ปึ๊บ300ฝีมือละเอียดจริงๆโอ้โหมาอีกแล้วกล่องพิเศษ เป็นรูปดอกไม้สวยงามต่อไปก็เป็นสีจะว่าไปอันนี้สีอะไรเอ่ยไม่รู้ลองใช้ดูก่อนลักษณะโค้งๆแบบนี้งั้นเหรอ เดาไม่ออกหุ้ยหรือว่าจะเป็นลูกรักบี้ฟราบงอ อ้าวใช่ด้วยมีลวดลายเขาเรียกว่าลูกรักบี้หรือเปล่านะฮึบ เป็นไงเก็บขอบเหมือนเดิมอุ้ยสวยงามคะแนนยังเต็มอยู่เหมือนเดิมเพื่อนประเภทสุดท้ายของกีฬาต้องจัดกันแล้วมาลุยสีเหลืองแบบนี้เฮ้ยถ้วยรางวัล ถ้าจะให้เดานะเพื่อนฟึบฟึบต้องใช่แน่นอนต้องใช่แน่เหลืองแบบนี้มาโอ้โห ถูกต้องครับผมเดาอะไรไม่ผิดนี่แล้วก็ด้านล่างเป็นฐานที่จะใหญ่ออกมาหน่อยเก็บขอบปั๊บแล้วก็ตรงนี้ จึ๊บนี่โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะทำเป็นแท่นสุดยอดสวยงามป๊าบ <laughs> โอเค มาถึงฮาโลวีนกันแล้วเทศกาลที่น่ากลัวมาจัดดูซิแบบแรกไปก่อน เป็นการแกะฟักทองหรือเปล่านะไม่น่าจะใช่เฮ้ยหรือว่าจะใช่กันถ้าพูดถึงฮาโลวีนก็ต้องมีฟักทองปั๊บมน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 แล้วก็ค่อยมาเก็บตรงนี้ให้มันแบบเหมือนฟักทองเดี๋ยวผม ปั๊มทุกด้านจุ๊กจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่าลืมที่จะทำเก็บขอบฝั่งนี้กันด้วยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบขาดจึ๊บจึ๊บเสียบเสียบโอ้ยจะหลุดแล้ว <laughs> นี่ฟักทองของข้าเสียรูปร่างไปนิดหนึ่งอดได้3ดาวกันเลยอันต่อไปสีม่วงนี่ดูสิถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นอะไรกันไปได้บ้างฟรึบโอ้โหตัวอะไรเอ่ยผีงั้นล่ะน่าจะเป็นผี จึ๊บโอ้โหตัวอะไรก็เดาไม่ถูกเก็บขอบตรงนี้จึ๊บทุกด้านชึบชึบโอ้ยเหมือนจะเป็นผีนี่ก็คือมือของเจ้าผีงั้นล่ะงอทำให้มนโอ้โห สุดยอดของความน่ารัก3ดาวซะด้วยแสดงว่าสมบูรณ์แบบเอาละแท่งต่อไปสีเป็นสีแบบเหลืองๆตุ่นๆนิดหนึ่ง โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันก็คือตัวประหลาดกันอีกแล้วงั้นเหรอดูสิหัวมนๆปึ๊บนี่ไม่ต้องเสียบเข้าไปเยอะ มันต้องอุ๊ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวใจเย็นฟับฟับฟับ เสียบเสียบเสียบโอ้โหท่าทางจะเป็นหัวกะโหลกโอ้แต่ว่าไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบกล่องพิเศษมาอีกแล้วขี้เกียจดูแล้วเพื่อนช่างมันแท่งต่อไปสีแบบนี้ซื้อไปก่อน300แหลมแหลมมาก่อนเลยฟรึบ เดาไม่ถูกกันอีกแล้วคงต้องทำไปก่อนนะครับผมปั๊บขนาดนี้ก็ยังเดาไม่ถูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงานละเอียดไม่อยากให้ใครว่าโอ้ยเกือบจะหลุดแล้วก็เก็บตรงนี้โอ้โหต้องเสียบเข้าไปแบบขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยกินเนื้อเข้าไปเยอะอยู่นะเพื่อนได้หรือยังได้แล้วโอ้โหแมงมุมมีแบบสลักลายเข้าไปด้านในด้วยนะสวยงามใช้ได้น่าจะเป็นใยแมงมุมเมื่อกี้นี้มาอันสุดท้ายของฮาโลวีนสีดำทะมึนดำขนาดนี้จะเป็นอะไรกันได้บ้างไอ้มาแบบแหลมๆเหมือนเดิมเลยเฮ้ยอันนี้ทำแบบประมาณครึ่งหนึ่งอย่ากินเนื้อเข้าไปเยอะเดี๋ยวจะเสียหายโอ้โห เป็นขั้นแบบขั้นแบบนี้ดูเทคนิคในการทำนะครับผมแล้วก็อาจจะใช้ในชีวิตจริงได้หรือเปล่าไม่น่าจะได้นะเฮ้ยเอ้ยโอ้โหสุดยอดเก็บขอบก่อนแล้วค่อยมาตกแต่งเหลืออีกประมาณ4ขั้นตอนเฮ้ยจึ๊บหมอ ยังไม่จบมาต้องเก็บรายละเอียดถึงตรงนี้โอ้โหต้องเก็บแบบว่าทุกขั้นทุกตอนคืออะไรวะเนี่ยอยากจะรู้ใจจะขาด งออะไรก็ไม่รู้อ๋อค้างคาวนี่เองดูตั้งนาน <laughs> เอาละต่อไปก็หน้าหนาวงั้นเหรอมีคอลเลกชันใหม่เริ่มมาก็สีขาวไปก่อนดูสิคงไม่ใช่ตุ๊กตาหิมะนะนี่ให้เดาปุ๊บ ไม่ใช่แน่นอนแต่เป็นอะไรก็ต้องมาลุ้นโอ้โหกินลึกคราวนี้กินค่อนข้างจะลึกเอ้ยหรือว่าจะเป็นตุ๊กตาหิมะและนี่ก็คือหมวกอุ้ยจริงด้วยนี่ก็เป็นผ้าพันคอในส่วนนี้มีมือโผล่มาด้วยเฮ้ยออกมาได้ยังไงแม่จะเวอร์เกินไปแล้วเอ้ยกลมๆอุ้ยอย่ากินขอบเยอะเอ้ยตัวมันจะผอมมาปิดตรงนี้นิดหนึ่งเย่ได้เท่าไหร่เอ่ยอย่า2 ดาว <laughs> ตุ๊กตาหิมะผอมไปเลยเอาละต่อไปเป็นสีนี้ unlock ไปก่อนแล้วก็ลองใช้งานสีส้มๆด้านบนมาเป็นอะไรได้บ้างหรือว่าจะเป็นหมวก จึ๊บโอเคหมวกไม่เอ่ยมาปั๊บอุ้ยเป็นชั้นๆแบบนี้ท่าทางจะหมวกแน่นอนเก็บขอบเล็กน้อย นี่หมวกหิมะปราบ winter hat อีกอันหนึ่งดูสิสีอันนี้เดาไม่ค่อยจะถูกโอ้โห กินเข้าไปเยอะฟรับมาก่อนเก็บขอบเก็บขอบด้วยความว่องไวด้วยความเซียนที่สุดในโลก ต้องมาค่อยๆกดจึ๊บกดแล้วปั๊บทุกด้านโอ้โหทำมาขนาดนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรมาเก็บตรงนี้อีกเฮ้ยเหมือนจะเป็นถุงเท้างอเอ้ยไม่ใช่สิรองเท้าสเก็ตนี่เพราะว่ามีการทำให้มันแบบว่าสั้นๆแบบนี้ด้วยปึ๊บปึ๊บงอโอ้โหอันนี้สวยงามอยู่3 ดาวก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วฝีมือของข้าอีก2อันจัดให้หมดสำหรับเทศกาล winter เลยแล้วกันนะเฮ้ยปรืดความว่องไวต้องมาก่อนจังหวะนี้ฟราบเฮ้ยโอ้โห กินเข้าไปลึกเกินท่าทางจะเสียคะแนน แล้วมันคืออะไรเอ่ยคราวนี้ไม่รู้ปั๊บอะไรวะเนี่ยไม่รู้ <laughs> เดายังไม่ออกเดายังไม่ได้ปั๊บปั๊บงอคืออะไรเอ่ย3 ดาวด้วยอ๋อถุงมืออุ้ยเหมือนตรงไหนวะเนี่ยอันสุดท้ายของตอนนี้ฟรึบต่อไปก็เทศกาลคริสต์มาสสำหรับในคราวหน้าฟรึบมางานละเอียดมากคราวนี้ฟรึบโอเค กินไม่ลึกกินไม่ลึกจับมาแล้วก็ยังไงต่อโอ้โหคราวนี้งานค่อนข้างจะลื่นไหลนะครับผมวืบปึ๊บเก็บขอบครับผมแล้วก็จิ้มเข้าไป งอเป็นหิมะแบบนี้เลย สวยงามแน่นอน Snowflake หรือ Snowflake นะ โอเคนะครับผมปลดล็อกคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อย ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย เพลินๆกันไปนะครับผม แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมใหม่ๆนะครับผม ในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ